มาถึงข่าวต่อมาครับที่อยากจะมาเล่าให้ฟังก็เป็นข่าวเรื่องเกี่ยวกับการช้อปปิ้งหน่อยนะ หลายคนอาจจะบอกว่า ในจีนเนี่ยเขาก็มีเทรนด์ใช่ไหมที่บอกว่าการช้อปปิ้ง สินค้าแบรนด์เนมอาจจะไม่ใช่คำตอบแล้วนะครับ แต่ล่าสุดครับทาง Business Insider รายงาน ออกมาว่ายอดขายสินค้าแบรนด์เนมในญี่ปุ่นเนี่ยกลับเพิ่มสวนทางกับประเทศอื่นๆนะ โดยในไตรมาส 2 ของปีนี้นะครับยอดขายของกลุ่ม LVMH แล้วกันนะเพิ่มขึ้น 57% แล้วก็แบรนด์อย่าง Gucci เนี่ยเติบโต 27% ถึงแม้ว่าในช่วงไตรมาส 3 เนี่ยจะมียอดที่ลดลงบ้างนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังมีแนวโน้มที่ดีกว่าตลาดหลักอย่างจีนมากๆนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงมิถุนายนสิงหาที่ผ่านมาญี่ปุ่นมีนักท่องเที่ยวแห่เข้าไปช้อปปิ้ง สินค้าแบรนด์เนมจนแบรนด์เนมต้องเปิดให้จองคิวล่วงหน้าก่อนจะเข้าไปใช้บริการนะครับ แล้วก็มีผลสำคัญเลยจริงๆเลยก็มาจากค่าเงินเยนที่อ่อนตัวลงนั่นเองนะครับ ก็เลยดึงดูดให้คนไปช้อปปิ้งเพราะว่าสินค้าแบรนด์เนมถูกกว่าประเทศอื่นๆนะ ยกตัวอย่างก็หลายๆแบรนด์ครับ ไม่ว่าจะเป็น Hermès Gucci Louis Vuitton อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเขาก็มองว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสินค้า Luxury ใช่ไหมแล้วก็ได้ซื้อในราคาที่ไม่แพงมากนะ จริงๆมันก็แพงแหละ แต่ว่าพอคิดแล้วก็คุ้มหรือว่าประหยัดกว่านั่นเองได้เที่ยวแล้วก็ได้ซื้อของที่อยากได้ในราคาที่เหมาะสมแถมได้ tax คืนทันทีด้วยอีก 5% แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เดินทางเข้ามาจากญี่ปุ่นตอนนี้กรมศุลกากรเมืองไทยตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะ ต้องบอกนักช็อปเลยนะครับว่าถ้าซื้อมาแล้วเนี่ย สำแดงปลอดภัยกว่านะ แล้วก็จ่ายเงินเนี่ยปลอดภัยกว่านะ หมายถึงว่าจ่ายเงินค่าภาษีนำเข้าอย่างถูกต้องเนี่ยปลอดภัยกว่านะครับ ถ้าถูกยึดไปเนี่ยไม่คุ้มเลยนะยึดจริงนะครับที่ ทั้งดอนเมืองแล้วก็ที่สุวรรณภูมินะครับเขายึดจริงยึดจังเลยนะ ทีนี้ย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันว่าในปี 2010 นะจีนก็ได้ก้าวมาเป็น ตลาดใหญ่ของอุตสาหกรรมแบรนด์เนมนะเพราะว่าคนจีนเขาก็ชอบซื้อใช่ไหมแต่ว่าหลังจากเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยหันไปใช้สินค้าลอกเลียนแบบมากขึ้น หรือว่าปิงตี้ตามที่ผมเคย เล่าไปก่อนหน้านี้นะก็หันไปใช้ของใกล้เคียงกันโดยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อของแบรนด์เนมก็ได้ของคุณภาพเท่ากันก็ได้ มันเลยทำให้ตลาดแบรนด์เนมเนี่ยเทไปที่ญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ทางด้านผู้เชี่ยวชาญเองก็วิเคราะห์เหมือนกันครับว่า แบรนด์เนมเนี่ยต้องการตีตลาดญี่ปุ่นแล้วก็นำเสนอสินค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยแล้วก็ มีความพิถีพิถันเนี่ยเข้าไปซึ่งอาจจะตอบโจทย์มากกว่าในสังคมของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเองก็คงมองว่าการไปช้อปปิ้ง Luxury Item เนี่ยในญี่ปุ่นก็น่าจะเป็นคำตอบที่ตอบโจทย์มากกว่านะใครเคยไปญี่ปุ่นก็น่าจะทราบดีครับทั้งบริการแล้วก็สินค้าที่ขายถ้าเป็นยิ่งเป็นแบรนด์เนมนะก็ยิ่งดูแลลูกค้าอย่างดีมากๆด้วยนะครับ ใครเคยไปช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่นกันบ้างครับมาแชร์กันนิดนึงครับว่าชอบไม่ชอบนะส่วนตัวผมเองก็ค่อนข้างชอบนะครับด้วยวัฒนธรรมแล้วก็วิธีการที่เขาดูแลลูกค้านะครับก็ต้องบอกเลยว่าในฐานะของลูกค้าเนี่ยไปใช้บริการก็ถูกใจพอสมควรนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าณปัจจุบันการบริการในประเทศไทยเองก็ไม่น้อยหน้านะโดยเฉพาะทั้งร้านอาหารร้านค้าแล้วก็โรงแรมนะต้องบอกเลยว่าเมืองไทยเองเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลการดูแล ลูกค้ามาแบบนั้นเช่นกันนะผสมกับความเป็นอยู่แบบไทยๆนะที่มีรอยยิ้มนะก็เลยทำให้ประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งที่ครับที่เป็นสวรรค์ของการช้อปปิ้งเช่นกันนะ